Something zou <laughs> <laughs> And they use it <laughs> <laughs> What? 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 Boy. <laughs>

Dat doe ik even die door. Zei het door. Ja. Weet <laughs> je ja. dus wat het goed is van diamanten? Heel ja, mooi, dat geld, ja. Ja, man. Maar wil... huisvlucht is huis, huis, huis. huis, huis. een paard vast. Gaat dat ook onder de omhoog nou, om? Ja, huis is ook een soort beleving. Maar bij ons, als je die niet goed is. diamant wat kunt je verliezen? Nee, bij ons staat de prijs vast. Dat betekent dat je altijd dezelfde prijs herhaalt. Dus je ja. verlies je ja. nooit. Daar is geen diamant. Daar is al een diamant. สวยกระเป๋าก <dı DANIEL> <laughs> yeah, the ็สวยนะคอลเลกชันของเขา็สวยมากเลยอยากได้หมวกอะหมวกสวยอะอัมสเตอร์ดัมฮอลแลน

Nee, ik ga pas wel zo in naar dat weer. Je kunt daar weinig plekken naartoe, dus uh, daar maar hier gewoon kijken. Ja. Ja. Hier kregen kregen. De mensen van het Noord-Zaal, dus nooit Amsterdam gezien. Dus ja. Nu nou is de ja. tijd om alles te bekijken. Ja, noord, hoe is dat? Gieten gaan is normaal zo. Ja. Driekwart is Chinees. Ja, ik moet ook even naar Friesland gaan, hè. Dat, is, dat is mooi natuurlijk. Ja. Ik ben nooit geweest hier in Zuid-Zuid. Moet je ja. beginnen met een schietwoord, ja. Okay. อ,ยอยากใช้ชีวิตแบบริมแม่น้ำนะคะนักกลับไปอยู่เมืองไทยยังตัดสินใจอยู่ว่าจะอยู่ที่ไหนดีน้อยากอยู่ติดริมแม่น้ำนะหว่าจะไปอยู่อุราดาี Meal นี่เก็บขี้เลื่อยนะคะดูที่ท, <EO> ท<ห> <Four> ัพน์ความสะอาดได้สวยมากเลยนะไม่สกปรกด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูคิดดูค่ะ

นี่ก็จะเป็นทางที่จะเขาเอาไม้ขึ้นมานะคะยากเกินสักคนยากเกินเนี่ยค่ะกำลังตัดก ใเขาไม่ได้ใช้กำลังนะคะเขาใช้สมองนเพื่อเะส ดูวิธีเขาจะเอาไม้ขึ้นมานะคะีไม้เก็จะผลัากระาเรือ สุดยอดหลังการคือแบบมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะสมองของมนุษย์นะเนาะเข้าฉลาดมากเลยอะ่ะนี่ยก็คือเ,เป็นนั่งริมแม่น้ำตกปลาก็ได้นะเนาะมันสวยงามสวยงามนะคะสวยงาม Па-па-па-пам-пам-пам. จะเป็นที่ถึงก็จะสิ้นสุดะนะคะทางเดินตรงนี้ฝั่งโน้นก,ก็จะเป็นตึกอาคารบ้านเรือนที่แบบว่าเขาพัฒนาสำหรับรถอันนี่ก็สิ้นสุดแล้วนะคะเระสุดตรงนี้นะคะตรง ะะอันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะเหลือ Блин. ซขคันนะซานคนนะคะไม่ใช่สารดัมนะคะดัชิตาพูดผิดนะคะซานซขคันแต่มันก็อยู่ในแอเรียเดียวกันนะคะก็ะดัชิตาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดัชิตาชาแนวด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะกัรยายนณมิทุกท่านนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปดัชิตาจะพาไปดูอะไรนะคะ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวดัชติตาพาไปดูที่สวยๆงามๆนะคะเพราะว่ายังไม่มีแผนหรอกแต่ว่าก็จะบอกไว้ก่อนว่าพอเราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะว่างเมื่อไหร่ก็ไปนะคะอยากไปที่ไหนก็ไปนะคะเดี๋ยวดัชติตาขอบคุณกันรายานาะมิทุกท่านนะคะที่ากมากไดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้นะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายด้วยดู